สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 490 ครับ วันนี้ก็ได้พระมาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรปิดโทรสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาดูพระรายการแรกเลยนะครับ นี่ฮะพระรายการแรกเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะฮะพิมพ์ฐานแซม เอาให้พี่ๆได้พิจารณาดูนะครับว่านี่ฮะสมเด็จพิมพ์ฐานแซมดูความลึก นี่ครับดูพระเกศ ดูพระกัน ดูฐานแล้วดูเนื้อนะครับ องค์นี้น่าจะลงรัก ปิดทองมาก่อน แล้วทีนี้ล้างรักออกนะครับ นี่เขาล้างรักออก เนื้อพระก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ ยังเห็นลักแล้วก็ทอง ด้านหลังนะครับ เนื้อเขาก็จะนี่ฮะ ร่องรอยการครูดการขัดการปัดการโอ้นี่ธรรมชาติครับนี่ฮะ โอ้โหดูนะฮะ ด้านข้างครับเห็นไหม โอ้ธรรมชาติครับรายการที่หนึ่งครับ เนี่ย400 บาท แบ่งปันพี่ FC ครับชื่นชอบนะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆลึกด้วยนะฮะเนี่ยตรงซอกแขนลึกมาก นี่นะครับรายการที่หนึ่ง400 บาทนะครับสมเด็จ ต่อไป รายการที่สองอันนี้ลองพิจารณาดูนะครับเป็นพระซุ้มกอนะฮะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดิน ดินกำแพงเพชรนะครับนี่ฮะเห็นไหม อันนี้ มีเขาเรียกว่าแร่อะไรนะว่านดอกมะขามนะครับนี่ครับ พระซุ้มกอเนื้อดินดูนะพลิกด้านข้างปั๊บเห็นไหมครับ นี่ฮะโอ้โหเราดูด้านหลัง นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ย ว่านมะขาม นี่ครับ โอ้โหดูคลาสสิกจริงๆซุ้มกอ นี่ครับซุ้มกอ ซุ้มกอเอา350ครับผมพระซุ้มกอนะฮะดู ซอกแขนลึกมากเลย นี่ฮะกระหนกข้างนี่ครับเห็นไหม นี่ครับใบหน้าอันนี้ดำๆนี้ไม่รู้อะไรครับนี่ฮะ แต่มีแร่มะขามด้วย350อ่ะรายการที่สองนะครับ ต่อไป รายการที่สาม นี่ครับพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับดูนะฮะเนื้อเขา จะเป็นแบบคล้ายๆเนื้อแบบ เนี่ยธรรมชาติจริงๆนะดูเนี่ย โอ้โหเราดูนะครับนี่ครับเห็นไหม นี่ฮะ อันนี้แขนนี่ร่องรอยแบบการหลุดออกไปนะกด แล้วดู ด้านข้างนะครับ พลิกปั๊บด้านหลัง โอ้ยเนื้อสุดยอดเลยนะฮะนี่ฮะ เนื้อเขาไม่ธรรมดานะครับสมเด็จองค์นี้ดูนะครับเห็นไหม หนึกนุ่มมากๆดูนะครับพลิกปั๊บนี่ฮะ350จัดไปครับรายการที่3นะครับต่อไปรายการที่4รายการที่4เป็น นี่ พระสมเด็จเหมือนกันครับอันนี้เป็นพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับนี่ฮะมีคราบความเก่าปกคลุมนะครับ นี่เห็นไหม ปกคลุมองค์พระอยู่ คราบเหลืองๆเนยๆเนี่ยนี่ฮะดูนะครับพิจารณาดูนะครับนี่ฮะ โอ้โหได้มาแบบนี้นะครับ นี่คือด้านข้างองค์พระเห็นไหม พลิกปั๊บด้านหลังธรรมชาติเลย นี่ฮะ ตัวตัดด้านข้างเห็นไหมครับ มวลสารมี เอา350ไปแล้วกันครับอ้าวรายการที่4นะครับจัดไปฮะรายการที่4 350โอ้สุดยอดครับต่อไปรายการที่5รายการที่5เอาหลวงพ่อเงินบ้างครับนี่ฮะหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินนี้ลองพิจารณาดูนะครับนี่ฮะผมเอา350ครับนี่ฮะเป็นพิมพ์นิยมนะ สภาพก็นี่ฮะตามสภาพและ นี่ครับ นี่ฮะด้านใต้ฐาน ดูนะครับ350ครับรายการที่5นะครับหลวงพ่อเงิน ก็น่ารักดีครับรายการที่5 <coughs> ต่อไปรายการที่6รายการที่6รายการที่6เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะเห็นไหม พิมพ์ใหญ่องค์นี้ดูความเก่าความเป็นธรรมชาติครับ นี่ฮะเราดูเนื้อหาปึ๊กปักเลยนะฮะนี่ฮะ เนื้อเข้มๆเงี้ยดู โอ้สุดยอดเลยฮะนี่มวลสารเห็นไหมเม็ดขาวๆเม็ดดำเม็ดแดง นี่ฮะเม็ดขาวๆขุ่นๆ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหม เนื้อพระจะเข้มมากเลยครับเข้มแบบ โอ้โหดูธรรมชาติเลยเนี่ย นี่ครับ โอ้โหดู นี่ฮะ ด้านข้างนะครับนี่ โอ้สุดยอดครับนี่ฮะ รายการที่6เอา350ครับ350นะครับรายการที่6โอ้เนื้อเข้มจริงแล้วสวยมากครับพาวนี้ นี่ฮะธรรมชาติมากเลย สุดยอดเลยครับ350ต่อไปรายการที่7สมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะครับเก่าธรรมชาติดูเนื้อดูพิมพ์ นี่ฮะชื่นชอบยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมนะครับหรือโทรปิดได้นะครับนี่ฮะ พระสมเด็จด้านหลังดูแกร่งหนึกนุ่มเลยเนื้อครับแกร่งไหม นี่ฮะ โอ้โหดูนี่ เอา350กันแล้วกันครับรายการที่7นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมต่อไปรายการที่8ที่8เป็นนี่ฮะ หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับพิมพ์นิยมลึกๆดูใบหน้าเนื้อเกิน ความคม อันนี้เอา300แล้วกันครับนี่ใต้ฐานสวยมากเลยครับดูใต้ฐาน นี่ขออนุญาตเปิดที่300นะครับโอ้ใต้ฐานนี่สวยจริงเนื้อเขาสวยจริงครับนี่ฮะ พิมพ์นิยม ดูนะครับ300 บาทในการที่8ต่อไปรายการที่9ที่9 ที่9เป็นวัดเกตวัดเกตเอา350นะครับผมวัดเกตนะครับดูนะฮะ นี่คือคราบความเก่าเขาแล้วคราบเนี่ยแตกลานเป็นธรรมชาติของวัดเกตนะครับนี่ฮะรอยแตกรอยลานเพราะ <coughs> พระอาจจะแก่น้ำมันครับนี่ฮะเห็นไหม ดูนะครับนี่ฮะเส้นลางๆยังเห็น นี่ครับด้านข้างฝนมาครับ ด้านหลังเห็นไหมครับเนื้อหา โอ้โหเอา350ไปแล้วกันครับเอาวันนี้แบ่งปันพี่ FC นะครับ โอ้ยสุดยอดแล้วครับนี่ฮะต้องปิดแล้วครับนี่ฮะ350เก่าๆเงี้ย รายการที่9ต่อไปรายการที่10ที่10หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนี่เอา อันนี้เอา300แล้วกันครับสภาพใช้นะครับนี่ฮะ พระสภาพใช้มา ดูนะครับเห็นไหม โอ้พระ เก่าจริงๆครับดูโลหะก็รู้แล้วเก่าไม่เก่านะครับนี่ฮะเอา300ครับผม นี่ฮะรายการที่10นะครับ300บาทต่อไปรายการที่11เป็นเหรียญหล่อนะครับอันนี้หลวงพ่อพลอย นี่ฮะเหรียญหล่อเก่า อันนี้เอา400ครับเหรียญหล่อเก่ามากเลยเก่าเหรียญหล่อ หล่อโบราณนะครับนี่ฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อพลอยดูนะครับ เห็นไหม ความเก่าเขาเลี่ยมอย่างดีเลยครับ แล้วสวยด้วยนะครับพระ สภาพเนี่ยอมเขียวเลย นี่ฮะ400บาทหลวงพ่อพลอย ต่อไปรายการที่12เป็นพระหล่อโบราณอันนี้ไม่ทราบที่นะ นี่ฮะหล่อโบราณเนื้ออมเขียวแต่พระมีต่อโค้ดด้วยนะครับนี่ฮะโค้ด คล้ายๆตัวหน้าสองตัว เนื้อนี่เก่าๆร่องรอยการตัดช่อเนื้ออมเขียวนะครับ อันนี้เอา300แล้วครับเอารู้ที่จัดไปนะครับเอา300บาท ปี๊ดเลยนะฮะนี่ฮะ300รายการที่12ต่อไป13เป็น อันนี้เขาเรียกเหรียญอะไรเหรียญหลวงพ่อทองคำนะครับนี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อทองคำเอา300ครับนี่ฮะ ด้านข้างนะครับดู เอา300บาทหลวงพ่อทองคำ วัดไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อยนะครับนี่ฮะ2498เอา300ครับหลวงพ่อทองคำ ต่อไป รายการที่14เป็นหลวงพ่อเงิน นี่ครับแกะเลยนะครับเผื่อพี่ๆใดดูแล้วแบบชื่นชอบนะครับ เป็นบล็อกนะครับนี่ฮะ พิมพ์นิยมนะครับอันนี้เอา400ครับพิมพ์นิยม สวยเดิมๆครับนี่ฮะดูใบหน้าเสียงกลม แล้วก็พีคปั๊บนี่ครับด้านหลังใต้ฐานชัดเจนครับร่องรอยการแต่งช่อฉไบ นี่ฮะเอา400ครับนี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับสวยเดิมๆเลย โอ้โหดูนะคลาสสิกมาก400บาทรายการที่14ต่อไป15 15เป็นพระสมเด็จอันนี้พิมพ์ลึกๆนะฮะลึกๆแล้วดูนะครับ สมเด็จองค์นี้ลึก แล้วก็ คมชัดลึกนะครับเขาเรียก ดูเนื้อดูแห้งดูความคมลึก เกศทะลุซุ้มนะครับนี่ฮะ โอ้โหดูความแห้ง โอ้คลาสสิกจริงๆนะครับนี่ฮะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ที่มีความสวยและคลาสสิกจริง นี่ครับ ลองพิจารณาดูนะครับผมพลิกปั๊บด้านข้างดูนะฮะนี่ฮะเม็ดแดง พลิกปั๊บด้านหลัง โหสวยจริงครับพระอย่างเงี้ย นี่เอา350ครับรายการที่15นะครับแม่สมเด็จวันนี้ สวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ350ต่อไปรายการที่16นี่ก็เป็นสมเด็จเหมือนกันครับ นี่ฮะเส้นบังคับพิมพ์ ดูเนื้อหาดูพระเกศ ดูนะครับความเป็นธรรมชาติ พลิกปั๊บเห็นไหมครับด้านข้างนะ ไล่ทีละจุดเลยครับนี่ด้านหลัง โอ้โหเนื้อหาปึกปัก ปูไตปีเป็นธรรมชาติครับนี่ฮะ นี่ครับเอา350สมเด็จพิมพ์ใหญ่รายการที่16ต่อไปรายการที่17หลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะหลวงพ่อเงินอันนี้พิมพ์นิยมครับร่องตาเป็นกีบเลยนะครับนี่ฮะแล้วเนื้อเกิน ดูผิววันนะนะครับพระสภาพใช้ ดูนะฮะเอา300บาทนะครับ300นะครับรายการที่17ขอรูปเพิ่มเติมได้ครับอ่ะค่อยๆดูนะครับผม นี่ฮะชัดเจนครับ นี่นะครับหลวงพ่อเงิน300บาทรายการดูจมูกโอ้โห นี่ฮะรายการที่17 300บาทนะครับ ต่อไปรายการที่18อันนี้เป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะจอบเล็กหลวงพ่อเงินดู หน้านะครับนี่ครับแล้วดูแข้งนะครับ แข้งตรงๆนี้ครับนี่ฮะเห็นไหม จอบเล็กแล้วเนื้อสวยมากหูปิงนะครับนี่ครับหลัง หูหลังสวยจริงๆครับนี่ฮะ ดูความเก่าก็รู้แล้วครับนี่ฮะ สุดยอดเลยครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินเอา400ครับจอบเล็กองค์นี้นะฮะ ดูนะครับ โอ้สวยมากดูด้านหลัง เนี่ยหูปิง นี่ฮะ400บาทจอบเล็กรายการที่18นะครับ400บาท ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม ต่อไปรายการที่19นี่เป็นพระสมเด็จนะฮะเนื้อผงใบลาน หลวงปู่ลำพูครับนี่ฮะ หลวงปู่ลำพู นี่ครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จ มีมวลสารของสมเด็จวัดระฆังเยอะแยะหมดแล้วนี่ฮะ หายากครับเอา400นะครับนี่ฮะสมเด็จหลวงปู่ลำพูเนื้อ ผงใบลานนะครับเสิร์ชหาข้อมูลได้นะครับนี่ฮะ โอ้โหพระอย่างเงี้ยสวยสมบูรณ์จริงๆครับนี่ฮะ เอา400ครับราคาน่ารักมาก รายการที่19นะครับต่อไปรายการที่20 20นี่เลยนี่ฮะพระสมเด็จอยู่ในกรอบเลยฮะผมจะแกะให้พี่ FC ได้ รับชมกันครับ นี่คือรายการที่20นะครับ ได้มาก็ยังไม่หันแกะมาแกะกัน ตรงนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ปั๊บเห็นไหม สมเด็จองค์นี้นะครับ <coughs> คือเป็นพระ มีคราบ คล้ายๆเหมือนคราบ ความเก่าหรือคราบขี้กุนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่ครับเห็นไหม คล้ายๆคราบขี้กุหรือคราบความเก่าปกคลุมองค์พระอยู่นะ อุ้ยพระ นี่ฮะสวยจริงๆครับนี่ครับเห็นไหมพลิกด้านข้างครับ โอ้โหเป๊ะเลย นี่ฮะด้านหลัง นี่ โอ้เนื้อหาเก่ามากแล้วก็เนื้อหาธรรมชาติมากครับนี่ฮะ ด้านข้างฝั่งนี้เห็นไหมครับปกคลุมอยู่ นี่ครับพระสมเด็จ เอา400ครับรายการที่20นะครับดูนะฮะ ปั๊บด้านหลัง ดูด้านข้างครับธรรมชาติมาก นี่ฮะ400ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม โอ้โหพระอย่างเงี้ยต้องจัดแล้วครับดู เนี่ย นี่ฮะ400 บาทรายการที่20ต่อไปรายการที่21 นี่เป็นนาคปกนาคปกผมเอา400นะครับเก่าๆเงี้ยเนี่ย ท่านใดที่เกิด พระประจำวันนาคปกนะครับนี่ฮะ400 บาท โอ้โหคลาสสิกแล้วเนื้ออม แบบชุดเขียวขึ้นหน่อยอะสวยมากเลยครับโอ้ยพระองค์นี้ นี่ฮะ องค์น่ารักดีฮะไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินนี่ฮะ กำลังเลี่ยมน่าใช้เลยครับขึ้นคอได้สบายเลย400 บาทรายการที่21ต่อไปรายการที่22 22เป็น อันนี้ชินราชพิมพ์ต้อนะครับพิมพ์ต้อดูนะฮะ พิมพ์ต้อน้ำทองกระจาย อันเนี้ยสวยเดิมๆเลยพลิกใต้ฐานไม่มีโค้ดนะแต่ตะไบเนี่ยตะไบเก่าเลยตะไบโบราณเลย นี่ฮะ แต่งได้สวยไหมตะไบครับ ตะไบสวยมาก อันนี้เอา500ครับนี่ฮะพิมพ์ต้อ ขออนุญาตเปิดที่500 บาท สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ โอ้โหดูตะไบใต้ฐานชัดเจนเลยฮะดู เห็นไหมตะไบโบราณ นี่ครับรายการที่22 500ต่อไปรายการที่23อันนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหล่ออกเรานะครับนี่ฮะก็บอกสร้างพร้อมชินราชอินโดจีนนะครับ เป็นเหรียญหล่ออกเราดูนะฮะเป็นหล่อโบราณเนื้ออมเขียวสวยเลยนะครับนี่ฮะ หล่อโบราณสวยชัดเจนนะครับนี่ครับ แล้วดูนะครับ โอ้โหดูนี่การแต่งตะไบเบาๆแล้วดูเนื้อเกินนะฮะแต่งตะไบแล้วเนื้ออมเขียวสวยมากหล่อโบราณครับ อกเรานะครับสร้างราวๆปี 2400อินโดจีน82เปล่านะครับเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าปีอินโดจีนสร้างปีไหน2482ว่า นี่ฮะ นี่นะครับเป็นอกเรา นี่นะครับอันนี้เอา700 บาทอกเรานะฮะหายากไม่ค่อยเจอครับนี่ เนี่ยเพิ่งเคยเจอ องค์แรกเลยนะฮะ นี่ฮะอกเรา700ครับ สวยเดิมๆรายการที่23ต่อไปรายการที่24นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ ผมชอบตรงที่ว่าเนื้อเขาสวยมากเนื้อ ตุ๊บตับเลยอ่ะนี่ฮะ เห็นไหมครับ พลิกด้านข้าง โอ้โหเม็ดดำเม็ดแดงนี่เม็ดแดง ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ เนื้อสวยจริง พระมีมวลสารด้วยครับเนื้อเข้มเนื้อแบบเนี่ย สวยจริงครับพระรายการที่24ครับสมเด็จตรงนี้400 บาทครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ400 บาทรายการที่24ครับ ดู มวลสารดูโอ้โหพระ400ครับรายการที่24ต่อไปรายการที่25มานี่ดีกว่าครับพระกล่องอันนี้เป็นหลวงปู่นาคนะครับผมได้มา3 องค์ปู่นาคแต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกัน ปู่นาควัดระฆัง นี่ฮะ เนื้อเขาแกร่งสวยดึกนุ่มมากพร้อมกล่องเลยนะมาอย่างเงี้ยอีกองค์ไม่อยู่ในกล่องครับ คือบ้านหลังเดียวกันเลยได้ที่มาเนี่ย ปู่นาคเนี้ยน่าสะสมน่าเก็บครับเนี่ยเป็นพระที่แบบ ยังไม่แรงมากครับแต่ก็น่าเก็บสะสมได้นะครับนี่ฮะ ปู่นาควัดระฆังเนื้อเขาจะออกแกร่งนี้เลย แล้วเนื้อธรรมชาติแล้วสวยจริงดู เนี่ยมวลสารเป็นก้อนเลยเห็นไหมครับเห็นไหม มวลสารของส่วนผสมของสมเด็จ เนี่ยเจ้าพระคุณสมเด็จ พุทธาจารย์โตนะครับเนี่ย ดูสมเด็จวัดระฆังครับมวลสาร โอ้พระสวยจริง คากล่องเลยนะครับผมเอา นี่เอา400 บาทครับผม ปู่นาคนะครับรายการที่25ครับ นี่ฮะ400 บาทต่อไปรายการที่26นี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งปกโพเหมือนกัน นี่ฮะเป็นพิมพ์แบบปกโพ ชื่นชอบองค์ไหนก็นี่ฮะ โทรปิดได้เลยนะครับหรือ นี่ฮะ3 องค์เอาหมดก็ได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับหลวงปู่นาคเนื้อแบบสุดยอดเลย เนี่ยไม่ค่อยเจอแล้วครับเนื้ออย่างเงี้ยเนี่ยปู่นาควัดระฆัง นี่ครับพี่ๆใดที่ชื่นชอบน่าเก็บสะสมครับปู่นาค นี่ก็เอา400ครับผม400 บาทนะครับ เป็นกล่องเลยนะครับ เนี่ย มาที่เดียวกันเลยครับนี่อีกปกโพอีกพิมพ์นึงนะครับ อันนี้อยู่ในกรอบเขาน่าจะใช้อยู่อ่ะนี่นะครับ นี่ฮะเห็นไหม โอ้แล้วพระแบบพูดตรงเลยนะว่าปึ๊กเลยนะฮะพระเนื้อแบบ สวยมากๆดูนะครับเห็นไหม นี่ครับ เนื้อแก่งสวยเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะด้านหลัง ดูนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับสวยเดิมๆเลยครับนี่ฮะหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับเนี่ยร่องรอยการปาดการตัดคูดธรรมชาติ นี่ฮะ ผู้ที่ชื่นชอบนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ นี่ฮะรายการที่27ครับอันนี้เอา400เหมือนกันนะครับนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่400นะครับหลวงปู่นาค ต่อไปรายการที่28 28 28มานี่ฮะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับดูนะฮะดูขี้ตาจีวรคว่ำเงี้ย ดูนะครับเห็นไหมครับ ความเก่าความคลาสสิกโอ้ยดูเนื้อไง นี่ฮะพลิกปั๊บเห็นไหมครับ มีร่องรอยการ แบบแต่งตะไบเก่าๆให้เห็น นี่ยุบเลย โลหะ ดูนะฮะ เนื้ออมเขียวสวยมากๆครับขี้ตา เป็นก้อนเลยนะครับนี่ฮะ ดู นี่ตะเข็บนะครับวิ่งออกมา โอ้สวยมากอันนี้เอา500 บาทครับขออนุญาตเปิดที่500นะ ดูด้านหลังสวยจริงชอบหลังเนื้อเขาแบบธรรมชาติดี นี่ฮะ500 บาท รายการที่28นะครับ500 บาทโอ้โหต้องจัดแล้วครับ สวยอย่างนี้ต่อไปรายการที่29 29นี่ครับอันนี้เป็นสมเด็จ เขาเรียกว่าเศียรบาทหรืออกคุดครับ เดี๋ยวแกะเลยนะครับแกะเลย ให้พี่ FC ได้ชมกันแบบนี้ฮะ เขาเรียกว่าอกคุดเศียรบาท นี่ครับแกะออกมาแล้วครับ นี่ฮะอกคุดเศียรบาทนะครับเป็นพระค่อนข้างที่ดูนะฮะเนื้อในเก่าจริง ปกคลุมไปด้วยความเก่านะฮะนี่ฮะ คาบก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ โอ้โหพระ ดูนะครับ เนี่ย นี่คือความเก่าขององค์พระนะครับนี่ฮะมาอย่างนี้เลย ดูด้านข้างนะครับเห็นไหม เนื้อปึ๊กมากเลยดูด้านหลัง ดูนะครับเห็นไหม โอ้โหพระ สวยจริงๆครับอันนี้ เก่ามากๆนี่ครับเศียรบาทอกคุด ดูนะครับ เอา400 บาทครับอ่ะรายการที่9เสียนบาทอุคุ400ต่อไปรายการที่30นี่เป็นหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับเป็นพิมพ์ประภามณฑลนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับสวยงามเลย นี่ฮะพระร่องรอยมีจานนะครับนี่ตะไบการแต่งตกแต่งตะไบ นี่ฮะโลหะเก่าๆหลวงปู่สุข หายากครับไม่ค่อยเจอแล้วครับพิมพ์ สวยๆอย่างเงี้ยครับนี่ฮะนี่คราบเนอะๆนี่ฮะบนนี่ฮะ นี่คราบเนอะๆ เอา500ครับผมปู่สุขขออนุญาตเปิด500นะครับรายการที่30ต่อไป31อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อทบ นี่ฮะหลวงพ่อทบ วัดชนแดนนะครับดู เส้นนะครับดูเส้นนี่ฮะดูเขาเรียกเส้น ดูนะครับความคมตัวหนังสือดูใบหน้าฮะ นี่ครับ ดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับผมนี่ครับ ตัวตัดด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับเหรียญ หลวงพ่อทบวัดชนแดน นี่ฮะปี2491นะฮะดูเส้นแตก เนี่ยคมๆนี้ครับนี่ฮะ ดูใบหน้าครับนี่ฮะ โอ้สวยจริงดูใบหน้าคมๆเงี้ย2491นี่ฮะ อันนี้เอา500ครับผมขออนุญาตเปิดที่500นะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดน ชอบยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับรายการที่31นะครับต่อไปรายการที่32เป็น เขาเรียก นี่ฮะ นางกวักครับนางกวัก นางกวักช่ำๆเก่าๆนี่ฮะนี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะใช่ยุคหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าครับช่ำขนาดนี้ดูนะฮะ เลี่ยมเดิมเลยเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับ นี่ฮะ ใช่ยุคหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าครับดูนะครับความช่ำ ดูนะฮะช่ำจริง พลิกปั๊บด้านหลังเห็นไหม อุ้ยเก่าขนาดนี้นะฮะน่าจะถึงยุคครับ เลี่ยมเดิมนะครับนี่ห่วงเชื่อมเลี่ยมเดิม นะฮะดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะใช่ยุคหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าครับให้พี่ๆได้พิจารณาดูนะครับนี่ฮะ เก่าไม่เก่าดูการแกะด้วยมือนะครับนี่ฮะ ดูฮะโอ้โหน่ารักมาก อันนี้เอา900ครับขออนุญาตเปิดที่900งอนะครับอันนี้งอ นี่ฮะฉ่ำมากๆเลยนี่ โอ้โหอย่างเงี้ยต้อง น่ารักครับเลี่ยมทองนะครับให้ นี่ฮะให้ลูกให้หลานให้ ผู้หญิงครับเหมาะสำหรับผู้หญิงนางกวักนี่ฮะ โอ้แล้วยุคถ้าถึงยุคหลวงพ่อเดิมนี่โอ้โหราคานี้นะครับ ปี๊ดเลยนะฮะน่ารักมากแล้วเก่าจริงบ้านๆเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ นี่เอา900 บาทครับ900นะครับนี่ฮะ รายการที่32โอ้สวยฉ่ำจริงๆนะครับ ต่อไป33อันนี้ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินเนี่ยผมพูดตรงนะครับว่า นี่ฮะทุนมาแรงหน่อยนึงนะครับ เอาเป็นว่าพี่ๆใดคือสนใจจริงๆนะครับนี่ฮะหรือชอบจริงๆนะฮะ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ ชื่นชอบจริงๆนะครับนี่ฮะหลวงพ่อเงินจอบใหญ่โอ้แล้วพระเนี่ยบอกตรงว่าสวยจริงนี่ฮะเส้น นี่ครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับลึกๆผิววรรณะเนื้อนี่โอ้โหโคตรคลาสสิกเลยนะครับคลาสสิกมากๆด้านหลังเนี่ย นี่ครับ อันนี้เอา นี่ฮะผมเอา 2,700 นะครับบวก200ครับผม ที่ทุนผมซื้อมา 2,500 ครับผม เอา 2,700 ครับ นี่ฮะ ขออนุญาตเปิดเลยครับสนใจยังไงก็นี่ฮะโทรสอบถามกันได้นะครับนี่ฮะ รายการที่33ครับต่อไป34อันนี้หัวไม่ขีดหลวงพ่อทบวัดชนแดนฮะนี่พระดูง่ายสบายตาครับ อันนี้เป็นปี05นะครับ นี่ฮะ ปี05เนื้อหาค่อนข้าง สวยมากครับพระ สวยเดิมๆเลยอ่ะผิวบ้านๆเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเห็นไหม เนื้ออมเขียวสวยตะไบแต่งนี่สวยมาก ดูตะไบด้านข้างนะครับเห็นไหม นี่ฮะ โอ้โหพาอย่างเงี้ย นี่ครับ รายการที่34ครับนี่ตะไบใต้ฐานนะครับ อันนี้ผมเอาขออนุญาตเปิดที่ 4,500 นะครับนี่ฮะเอาเป็นว่าพี่ๆในที่สนใจจริงๆนะ พระดูง่ายครับเห็นไหม สวยเดิมๆเลยดูนะฮะล่ำบึกเลยนะฮะ นี่ฮะเอา 4,500 ครับผม ปี05วัดชนแดนนะครับนี่ฮะบวกบางๆครับ นี่ฮะแบ่งปันพี่ FC ตะไบด้านข้างเนี่ย นี่ครับเห็นไหม โอ้สวยงามครับนี่ฮะ รายการสุดท้ายครับก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับสนใจชื่นชอบเพ้าไหนโทรปิดโทรสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ 0892141595 นะครับมีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ